สวัสดีค่ะ พี่ Kob Aunyaluk นะคะ ที่ปรึกษาด้านดวงชะตาและฮวงจุ้ย วันนี้นะคะเป็นวันมงคลวันเลิกดีนะคะ ที่เราจะได้มารู้จักกับวัดกลางนะคะ วัดกลางเป็นวัดประวัติศาสตร์ เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่ที่มีประวัติความเป็นมาที่เนิ่นนานมากนะคะ ของอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช และเราจะได้พบกับแขกบุคคลสำคัญระดับประเทศด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะถึงตอนนั้นพี่กบจะแนะนำนะคะ อาจารย์นกนะคะ พิธีกรภาคสนามรับเชิญของพี่กบวันนี้นะคะ เพื่อจะได้อธิบายประวัติความเป็นมาของวัดกลางว่า สำคัญยังไงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปคุยกับแขกสำคัญของพี่กบนะคะ อาจารย์นกคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กบ
อาจารย์นกคะ อาจารย์นกเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นคนสำคัญระดับจังหวัดนะคะ ที่ด้านหนึ่งก็ อาจารย์นกคะ ที่นี่คืออะไรคะ
ตรงนี้เป็นโบสถ์เก่านะครับเป็นโบสถ์เก่าที่ ได้ขุดค้นพบ โดยทีมที่เข้ามาสำรวจนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย คาดว่า เป็นน่าจะเป็นยุคเมื่อ อยุธยานะครับ ประมาณนั้น จากส่วนนี้เนี่ยที่ขุดลงไปเนี่ย เราได้พบวัตถุโบราณ มากมาย ถ้าได้เห็น อิฐนี้นะฮะ เราจะพบว่ามีความ เก่าแก่มาก และคาดว่าโบสถ์หลังนี้จะเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับที่ใช้ทำพิธีในสมัยโบราณของในส่วนของเมืองขนอมแห่งนี้ ครับ
ไปนมัสการพ่อท่านกลางกันนะคะ อาจารย์นกเชิญเลยค่ะ
ครับครับ
วัดกลางนะคะเป็นวัดประวัติศาสตร์ของอำเภอขนอมนะคะ มีประวัติความเป็นมาที่มหัศจรรย์และน่าทึ่งมากเลยนะคะ น้อยคนที่รู้จักประวัติ นะคะ อีกหน่อยก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวกับสักการะไม่แพ้ใครที่ไหนเหมือนกันนะคะพี่กบจะ พามานมัสการนะคะ หลวงพ่อวัดกลางนะคะว่ามีความสำคัญยังไง นะคะรบกวนอาจารย์นก นิดนึงนะคะ
องค์กลางที่เป็นองค์สีทองอยู่นะครับ จะเป็น องค์เก่าแก่ ส่วน ในขณะที่พบเนี่ย เศียรท่าน จะไม่มี ในส่วนของเฉพาะเศียรเนี่ยเป็นการปั้นขึ้นมาใหม่แต่องค์ด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นของเก่าเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อวัดกลางที่มีความเก่าแก่และมีความสำคัญต่อวัดแห่งนี้มากครับ
นี่นะคะก็ยังเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์มีต้นไม้เห็นไหมคะยังอุดมสมบูรณ์เป็นป่าเมืองไทยเลยนะคะอุดมสมบูรณ์มากเลย เราจะไปเยี่ยมชม ที่ต่างๆก่อนนะคะก่อนที่จะไปพบพระอาจารย์และก็แขกสำคัญของวันนี้นะคะเชิญค่ะอาจารย์นก เดี๋ยวแป๊บ ไม่เป็นไรค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะโอ้วิวทิวทัศน์ต้นไม้ นี่เห็นไหมคะ
พิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวจะพาไปชมของที่ขุดพบในพิพิธภัณฑ์นะครับ
โบสถ์ที่เราเห็นเมื่อกี้ที่มี อิฐหินดินทรายนะคะก็คือ
ชุมชนขนม
ที่เราค้นพบขุดพบนะคะ ของประวัติศาสตร์ที่หาดูที่ไหนไม่ได้
อันนี้เป็นเศียรพระพุทธรูป
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
แกะด้วยไม้พบที่วัดกลางนะครับเศียรนี้
ที่วัดกลางเห็นไหมคะขุดพบที่นี่เลยนะคะซึ่งกรมศิลปากรก็มาจดทะเบียนไว้
ในส่วนนี้เป็นพระพุทธรูปหินดินทราย ที่ขุดพบในอุโบสถที่ให้ชมเมื่อกี้นะครับ
เห็นไหมคะเนี่ย จนเราต้องปิดอุโบสถไว้เพราะว่ากลัวความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่ขุดได้หมดเลยเหรอคะอาจารย์นก
ครับเป็นสิ่งที่ ขุดได้หมด
สุดยอดเลยนะคะ
ก็จะมี พัทธสีมาหินดินทรายอันนี้ก็ขุดพบที่หน้าโบสถ์นะครับ
หน้าโบสถ์นะคะ
แล้วก็เมื่อขุดลึกลงไปในดินเราก็ จะพบ หม้อโบราณ
เห็นไหมคะ
ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นหม้อจากเมืองจีน ในหม้อนี้ จะเป็นส่วนของคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะเก็บกระดูกแล้วก็ฝังไว้รอบๆโบสถ์ครับ
ใช่ นะคะ นี่ก็อาจจะเป็นบรรพบุรุษของพวกเรานะคะลูกหลานก็ขออนุญาตนะคะเพื่อเผยแพร่เพื่อเป็นความเคารพนับถือความมหัศจรรย์นะคะไม่ได้มีการลบหลู่แต่อย่างใดด้วยความเคารพ
ครับในตู้นี้ครับจะเป็นอันนี้จะมาจากเมืองจีนนะครับ
นี่นะคะ ถ้วยโถโอชามสวยงามมากเลยนะคะอาจารย์นก
อันนี้สมัยอยุธยาเลย
โอ้ในสมัยอยุธยาเลย
แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นสุโขทัย
เห็นไหมคะ แล้วที่เห็นเป็นทองเหลืองนั่นล่ะคะ
อันนั้นเป็น อันนั้นเป็นของรุ่นใหม่ที่ชาวบ้านนำมาบริจาคไว้เพื่อเป็นให้พิพิธภัณฑ์ได้แสดงไว้
อ๋อ มาบริจาค นี่ค่ะ อันนี้เรายังขุดขึ้นมาหมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังมีอีกแต่ว่าคิดว่า ยังไม่ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลานะคะ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะคะ เราจะไปไหนกันอีกคะ ไป นะกราบเจ้าแม่
พระนางสร้อยฟ้าครับ
พระนางสร้อยฟ้ามีความสำคัญยังไงคะ
พระนางสร้อยฟ้า พระนางสร้อยฟ้านี่เชื่อว่าเป็นผู้ที่ ทำนุบำรุงวัดมาตั้งแต่สมัยเริ่มแรกๆยุคแรกๆนะครับ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามา
นี่นะคะเป็นโบสถ์เก่านะคะนี่เป็นโบสถ์เก่าเหรอคะ
เป็นโบสถ์เก่าเลยครับอันนี้เป็นเดิมๆเลยครับอันนี้ขุดเจอแบบนี้เลย
เห็นไหมคะ เดิมๆเห็นไหมคะเนี่ยขุดเจอแบบนี้เลย เห็นไหมคะ มหัศจรรย์มากเลย แต่เราต้องปิดเอาไว้นะคะแล้วก็ ยังไม่ขุดต่อนะคะเนื่องด้วยเหตุผล ทางราชการหลายอย่างนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะพระนาง
ครับพระนางสร้อยฟ้า
สร้อยฟ้า เป็นที่สักการะนับถือ
เป็นที่สักการะของชุมชนนะครับ
กราบพระนางสร้อยฟ้านะจ๊ะคะลูกหลาน มากราบเป็นที่เคารพนับถือนะคะ หรือว่าเรา เปิดขอ ชมบารมีท่านนี้หนึ่งงามมากเลยนะคะลูกหลานกราบขอพร ให้สิ่งที่ลูกหลานจะทำเกี่ยวกับการสร้างหลวงปู่ทวดจงสำเร็จนะคะ ขอพรสำเร็จมากเลย แล้วพระพุทธรูปที่อยู่ในศาลานั้น เรียกว่าชื่ออะไรอะคะ
เป็นพระพุทธสิหิงค์ครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนครศรีธรรมราช
ก็เลย มาตรงนี้บ้างนะคะ
ครับผม
โอ้นะคะลมเย็นมากเลยนะคะถ้าใครได้มาอยู่ตรงนี้กับพี่กบลมเย็นมากเลยนะคะเราก็ มาดู พระพุทธรูปเห็นไหมคะจำลองพระพุทธสิหิงค์เหมือนองค์จริงไหมคะ หรือจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า องค์จริงนี้สามารถไปชมได้ที่ศาลากลางนะครับศาลากลางจังหวัด
ศาลกลางนครศรีธรรมราชรู้สึกในประเทศไทยจะมี3องค์เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
มีที่ไหนบ้างคะอาจารย์นก
อืม
น่าจะเชียงใหม่กรุงเทพ
เชียงใหม่กรุงเทพแล้วก็นครศรีธรรมราช
แล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะทีนี้เราไป
พบ
เจอพระอาจารย์เล็ก
พระอาจารย์เล็กครับ
ท่าน เป็นใครอะคะ
พระอาจารย์เล็กเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ ที่ดูแลเกี่ยวกับ เรื่อง ของทรัพยากร ชายฝั่งอยู่ นะครับแล้วก็ณเวลานี้ท่านบวชเป็นพระก็เข้ามาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นวาระหนึ่งของท่านครับที่ต้องเข้ามาดูแลตรงนี้
และแขกรับเชิญมีใครบ้างคะวันนี้
แขกรับเชิญก็จะมีท่านนายอำเภอแล้วก็คุณหญิงพรทิพย์ครับเดี๋ยวไปพบกับท่านได้เลยครับ
นะคะ กราบนมัสการพระอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์แล้วก็ท่านนายอำเภอขนอมนะคะตัวจริงเสียงจริงยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ พระคุณท่านได้กล่าวถึงความเป็นมาของวัดกลาง นะครับ
ส่งไมค์ให้ได้เลยค่ะ
ครับขอเจริญพร ท่านคุณหญิง แพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ท่านธีรพงษ์ช่วยชูท่านนายอำเภอขนอม แล้วก็คุณโยม คุณนายท่าน คุณพิกบโทษที วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่มีโอกาสที่จะได้ พบปะพูดคุยแล้วก็นำเอาเรื่องราวเก่าๆ ที่มีคุณค่าต่อบ้านเมืองเนี่ยมาทำความเข้าใจกัน มาเรียนรู้ด้วยกัน เพราะในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราเป็นชาวพุทธ วัดใน บวรพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็เป็น สถานที่ที่สำคัญ ซึ่งในประเทศไทยของเรานั้นเราต้องยอมรับว่าเป็นเมืองพุทธที่มีความเจริญรุ่งเรือง ทีนี้ถ้าพูดถึงศาสนาพุทธเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมืองนครหรือนครศรีธรรมราชของเรานั้นเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้พระพุทธศาสนาของเราอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยหรือเถรวาทเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยเหมือนกับที่มีบันทึกอยู่ในศิลาจารึก สมัยพ่อขุนรามว่า พระ ภิกษุสงฆ์ก็ไปทำหน้าที่ที่สุโขทัยก็ไปจากเมืองนคร วันนี้มาที่อำเภอขนอมที่อำเภอขนอมเนี่ย จากการสืบค้นประวัติศาสตร์พบว่าเป็นเมืองท่าที่เคยเจริญรุ่งเรืองและใหญ่ที่สุดของอาณาจักรศรีธรรมโศกราชอาณาจักรศรีวิชัยหรือตามพรลิง ทุกยุคทุกสมัยเพราะที่นี่เนี่ยมี น้ำทะเลที่ลึกที่สามารถจอดเรือสำเภาขนาดใหญ่ได้ก็มีความเชื่ออย่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันความเชื่ออย่างนั้นได้ก็คือวัตถุโบราณต่างๆดังเช่นที่ได้เห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยในขณะนี้ว่า ขนอมเนี่ย เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรือง มาอย่างยาวนานพระพุทธรูปเนี่ยมีหลักฐานปรากฏมาตั้งแต่ ศรีวิชัย มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ครับ เพราะนั้นวันนี้ก็อยากจะได้เจริญพรว่า บนพื้นที่บนผืนแผ่นดินไทยนี้เนี่ยฮะ พระพุทธศาสนานั้น ฝังรากลึกอยู่ ทั่วทุกพื้นที่ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ อำเภอขนอมเราก็ได้ขุดค้นพบวัตถุโบราณ หรือฟื้นวัดซึ่งเป็นวัดโบราณที่ได้ร้างไปเนี่ยมากมาย จากการสืบค้นประวัติอำเภอขนอมก็พบว่าบริเวณที่อาตมาภาพนั่งอยู่ขณะนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ฟื้นฟูกลับมาเป็นอีกวัดหนึ่งเราเรียกกันว่าวัดกลางเนี่ย ก็เป็นดินแดนที่มีความเชื่อโดย อาจารย์จากคณะศิลป์คณะ จากมหาลัยศิลปากรคณะโบราณคดีได้ระบุว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งเมืองเก่าของขนอมยุคหนึ่ง มีวัดวาอารามเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยในรัศมีประมาณ2 กิโลเมตรเนี่ยถึง 8-9 วัดทีเดียว แล้วก็ มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนดังที่ได้เห็นอยู่นี้ นี่คือพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ได้ขุดค้นพบ จากวัดกลางซึ่งถือว่าเป็นวัดเมือง เป็นวัด ที่เจ้าเมืองปกครองเมืองในสมัยนั้นเนี่ยได้สร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมว่า ประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาบ้านเมือง ไปสู่อนาคต ที่จะนำซึ่งความรุ่งเรืองมาได้อีกคำรบหนึ่งฮะ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะนำเอาประวัติศาสตร์เหล่านี้มาเชื่อมร้อยให้เป็นปัจจุบัน ให้เกิดคุณค่าต่อการพัฒนาสู่อนาคตให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณ ท่านคุณโยมคุณหญิง แพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ ท่านธีรพงษ์ช่วยชูนายอำเภอขนอม ที่ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะมาร่วมกัน ทำประวัติศาสตร์นี่ฮะ ให้กลับมามีคุณค่าต่อการพัฒนาบ้านเมือง นำมาซึ่ง ทำอย่างไรที่จะให้พระพุทธศาสนาของเรานั้นนี่ฮะ เราได้นำมาใช้ประโยชน์ทั้งในมิติของการศึกษาเรียนรู้ ทั้งในมิติของการพัฒนาทางด้านจิตใจ เพราะนั้น ก็ขอเจริญพรว่า วัดกลางวันนี้ จากวัดร้างเนี่ยฮะ ก็ได้รับการฟื้นฟูและพัฒนามาประมาณร่วมๆ10 ปี เป้าหมายก็คือจะสร้างให้ที่นี่เนี่ยกลับมาเป็นศูนย์เรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมสามารถที่จะ ทำประโยชน์ได้ ทั้งในมิติ พระศาสนาภายใต้ความหมายของคำว่าวัด และจะทำประโยชน์ในมิติพัฒนาบ้านเมืองในมิติของความเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อนำมาซึ่งการศึกษาเรียนรู้ของลูกหลานชาวไทยในอนาคตต่อไปอีกคำรบหนึ่ง ซึ่งวันนี้ตั้งใจว่า ในส่วนของศูนย์เรียนรู้นั้นจะมีทั้งมิติของประวัติศาสตร์บ้านเมืองก็จะจัดแสดงไว้ที่นี่ที่เราได้สืบค้นประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเอาไว้ทั้งในมิติของประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนาทั้งในมิติของบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมือง ทั้ง พระมหากษัตริย์พระองค์สำคัญสำคัญตลอดจนพระเถรานุเถระ องค์สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมไทย ตั้งแต่โบราณมาเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในอดีตนั้นเนี่ย พระสงฆ์นี่ฮะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสังคมไทยทั้งในมิติของความเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ให้ความรู้ให้การศึกษา กับชนในชาติมาตลอดจนเป็นที่พึ่งทางใจ ซึ่งพูดง่ายๆว่า เป็นผู้นำทางสังคมกับสังคมไทยมาทั้งในระดับ มิติปกติและในระดับมิติของจิตวิญญาณเลยทีเดียว เพราะนั้นอาตมาภาพก็เลยเชื่อว่าการที่เราได้นำเอาประวัติศาสตร์คุณค่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ที่เห็นอยู่เนี่ย ได้กลับมาทำอย่างไรให้ประวัติศาสตร์เหล่านี้มามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง มามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาบ้านเมืองอย่างแท้จริง ภายใต้คำว่า ประเทศไทยเนี่ย เป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองที่มี ทรัพยากร ในสองส่วนที่พร้อมสมบูรณ์ก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่มีเขาป่านาเลที่สวยงามและมีทรัพยากรวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภายใต้คำว่าทรัพยากรวัฒนธรรมก็คือมีฐานที่มาจากพระพุทธศาสนา เพราะนั้นก็อยากจะขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายว่า ทำอย่างไรเราในฐานะชาวพุทธเนี่ย จะใช้ประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองนั้นเนี่ยซึ่งเปรียบเป็นเง่า เป็นอัตลักษณ์ของชนชาติของพวกเราเนี่ยกลับมาสร้างประโยชน์ให้มีคุณค่า ต่อการพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอเจริญพรขอเชิญชวนว่า เดี๋ยว ทางวัดกลางเนี่ยจะสร้างทั้งในมิติของพระพุทธรูปสำคัญตามที่ปรากฏหลักฐานที่ขุดค้นพบขึ้นมาทั้งในมิติของ พระเถรานุเถระองค์ที่เกี่ยวข้องที่สำคัญอย่างเช่นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนี่พระองค์ท่านนี่เกี่ยวข้อง กับนครศรีธรรมราชเนี่ยอย่างมากมายทีเดียวถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เกิดที่เมืองนครที่สงขลาก็ตามแต่ว่าท่านได้เดินทางมาศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่เป็นสามเณรนับตั้งแต่วัดเสมาเมืองมาบวชที่ท่าแพ แล้วเส้นทางที่ท่านเดินทางไปกรุงศรีอยุธยาเพื่อไปศึกษาที่เมืองหลวงในสมัยนั้นเนี่ยก็ผ่านอำเภอขนอมมาลงเรือสำเภาที่อำเภอขนอมแล้วก็มาพำนักอยู่ที่วัดแห่งนี้ ระยะหนึ่งฮะ ตลอดถึงท่านได้ไป ที่เจดีย์พระธาตุปะการังซึ่งได้เกิดมิติมหัศจรรย์ของคำว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเกิดขึ้นที่นั่นด้วย เพราะนั้นนี่คือคุณค่าของประวัติศาสตร์ นี่คือคุณค่า ของบรรพชนของเรา ที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองมาสร้างมิติ ทางประวัติศาสตร์ไว้ให้เราชนรุ่นหลังเนี่ยยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาชาติบ้านเมืองสู่อนาคตได้อย่างมีคุณค่า เพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ได้ เห็นอาตมาภาพได้ให้รายละเอียดนี้ สักวันหนึ่งเนี่ยขณะนี้ท่านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เมื่อวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่ทวดเมื่อปีที่แล้วได้มาวางศิลาฤกษ์ที่จะสร้างหลวงปู่ทวดไว้แล้ว แล้วก็จะได้ดำเนินการสร้างเป็นอนุสรณ์สถาน สมเด็จพระโคเจ้าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่นี่ จะไม่สร้างเฉพาะองค์หลวงปู่เพื่อให้เรากราบไหว้อย่างเดียว แต่จะสร้างในมิติที่เป็นศูนย์เรียนรู้ประวัติขององค์หลวงปู่ทั้งมิติประวัติศาสตร์ คำสอนขององค์ท่าน ตลอดจน ชนรุ่นหลังได้สร้างวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่เนี่ยไว้มากมายหลายรุ่นก็มาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ได้ ก็ขอเจริญพรขอเชิญชวนไว้ด้วย
กราบขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจาก แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะพี่ Kob Aunyaluk ก็ขอกราบเรียนคุณหญิงว่า ขอเรียนถามเรื่องตามรอยหลวงปู่ทวดนะคะ
ก็ ในเวลาที่ ทำงานนะคะที่ทำงาน เราก็พบความสำเร็จแห่งการตามหาผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่ง เราก็ เข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นความเขาเรียกไม่ใช่เป็นความเก่ง แต่ต้องเป็นพลังแห่งความศรัทธา ในพระศาสนา ก็ทำให้เรามาสืบ ว่าศาสนาพุทธเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ในที่สุดก็ พบว่าหลวงพระพุทธรูป พระสงฆ์องค์ที่คนไทยนับถือมากที่สุดและเป็นพระสงฆ์ที่มีประวัติ บันทึกเอาไว้คือหลวงปู่ทวด ก็เลยตามรอยค่ะ ปรากฏว่าจุดเกิดท่านเนี่ยก็คนไม่ค่อยรู้รวมทั้งนครศรีธรรมราชเนี่ยคนก็ไม่ค่อยรู้ว่าเนี่ยที่ฝึกวิชาจนกระทั่งสามารถเหยียบน้ำทะเลจืดส่วนใหญ่คนจะไปจำวัดช้างให้ แต่ว่าไม่มีใครรู้เรื่องราวอะไรของท่านเลยก็เลยเมื่อตามมาที่นครศรีธรรมราชจึงรู้แล้วว่าทำไมหลวงปู่ทวดเลือกมานครศรีธรรมราชคือ ประวัติศาสตร์ของนครศรีธรรมราชมันจะมีมาตั้งแต่สมัยศรีวิชัยไล่มาเรื่อยๆประมาณนั้น ดูจากอะไรก็ดูจากเรื่องราวทั้งหลาย ในเมืองเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพระธาตุใช่ไหมคะ ผู้ที่หุ้มทองยอดพระธาตุ คนแรก นะก็คือพระเอกาทศรสคนก็ไม่ค่อยรู้ค่ะ แล้วก็พระทุกองค์เนี่ยเวลาที่จะทำ ฝึกหรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยท่านก็จะมาปฏิบัติอยู่ที่พระธาตุเนี่ย ก็แสดงให้เห็นถึงพลังที่มันมีที่นี่ แล้วเราก็เห็นความสำคัญของพุทธศาสนา จนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอวัดกลาง คือไม่ใช่มีวัดเดียวนะมีหลายที่เลยแต่วัดกลางเนี่ย มีความน่าสนใจว่ามันเป็นวัดร้าง แต่ว่า ในทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือเหมือนเราเจอหลักฐานสำคัญค่ะ คือการเจอพระพุทธรูปเจอสารพัดทุกอย่างเนี่ยซึ่ง มีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญคือกรมศิลปากรได้พิสูจน์ทราบชัดเจนว่าเป็น3ยุค นะคะก็เป็นศรีวิชัยอยุธยาและก็สมัยพระเจ้าตาก มันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกได้ว่า อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่าง นะคะที่หรือเป็นอะไรก็ได้ที่จะสร้างทำให้คนรุ่นใหม่ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยดวงตาเขาเห็นทำยากหน่อยไง คือเขาต้องเห็นมันด้วยตาว่ามันมีหลักฐานนะคือพูดลอยๆจะไม่เชื่อที่เนี่ยมันคือหลักฐาน เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ข้อแรกเลยสิ่งเหล่านี้น่าจะทำให้คนรุ่นใหม่เข้าใจความสำคัญของอดีตของประเทศไทยของแผ่นดินไทยเข้าใจว่าพุทธศาสนาอยู่ได้เพราะพระมหากษัตริย์ทรงทำนุบำรุงเรื่องที่สอง คนที่อยู่แถวแถวนครเนี่ยก็จะได้รู้ว่านครเนี่ยมีค่ามากนะคะว่า เป็นเหมือนเมืองที่มีพลังตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันในหลายจังหวัดมันหายไปแล้วประมาณนั้นแล้วก็เรื่องที่สำคัญเรื่องที่สามก็คือว่า สิ่งเหล่านี้มันจะไม่กลับมาค่ะถ้าเราไม่ช่วยกันนะคะมันจะจำเป็นต้องมาต่อ ร่องรอยเยอะแยะไปเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะ มาวันนี้ก็เพิ่ง จะทราบว่า หน้าของ พระพักตร์ของพระพุทธรูปที่เจออันนี้เป็นสมัยศรีวิชัย ก็คือเป็นพระปางจักรพรรดิ แล้วก็มีความหมายว่าคืออะไร สัญลักษณ์ตรงนี้ก็ไปเหมือนกับด้านหลังของ เหรียญนโม นโมก็คือพระเจ้าศรีอโศก ศรีธรรมาโศกราช องค์หนึ่งแห่งนครศรีธรรมราชเนี่ย ได้สร้างเพื่อแก้ปัญหา โรคระบาดร้ายแรง ก็แปลว่าตราเนี้ย ต้องมีความหมายความสำคัญไอ้สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นสิ่งที่มองเหมือนเหลือเชื่อแต่ว่าพูดง่ายๆคือ ถ้าไม่ตั้งใจนะ ไม่สังเกต และไม่คิดที่จะไปค้นเราจะไม่เห็นค่านั่นก็เลยเป็นที่มาที่เรารู้สึกว่า สิ่งมีค่าทั้งหลายคนปัจจุบันต้องช่วยกันนะคะแล้วก็ช่วยกันทำนุบำรุงรักษาเอาไว้ไม่งั้นคนรุ่นหลังยิ่งไม่มีทางที่จะได้รับรู้ค่ะเลยเป็นที่มาค่ะมาเตรียมการ เพราะว่าทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ จู่ๆก็ได้มากราบ นะคะตอนนั้นพระอาจารย์เป็นฆราวาสแต่เป็นฆราวาสที่มีความศรัทธา ที่วัดนี้ อยากจะทำอะไรทำนุบำรุงประมาณนั้นนะ ขอบคุณคุณกบค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าคะที่เมตตา
ขอเจริญพรครับ
ให้ความรู้นะคะ ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอเจริญพร
กราบขอบพระคุณแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ
เช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ